สวัสดีทุกคนวันนี้จะยืดผมให้น้องนะ ตรงที่ฟอกไว้มันก็จะเปื่อยๆหน่อย อันนี้หยักโศกเยอะ เดี๋ยวเราไปสระด้วยยาสระผมเปิดเกล็ดผมก่อนแล้วเราก็จะมายืดกัน เราก็จะใช้ทรีทเมนต์ทาตรงนี้นะ กัน สารเคมีกันความร้อนกันช็อตนะ อันนี้ผมน้องก็ค่อนข้างจะแห้งๆนะ ทุกครั้งอย่าลืมใส่ตัวนี้ ฟอกมันก็มีหลายแบบถ้าเกิดว่าฟอกอ่ะ ถ้าช่างนั่นใส่ไอ้นี่ไปด้วยอ่ะ ใส่ ยาโกกไปด้วยผสมกันกับผมกัดนะผมมันจะไม่เสีย ถ้าเกิดโดดๆมันจะเสีย อันนี้เราก็จะหวีนะ นี่เราก็จะเป่าให้หนีบกันวันนี้จะลงของ ลอรีออ เพราะผมช้ำมาดูท่าทาง เดี๋ยวเราหนีบกันก่อนแล้วมาดูนะ เวลาหนีบผมอยากโศกเราจะเน้นโคนเยอะๆหน่อย รูด3รอบเลยนะ ไฟไม่ต้องใช้แรงเกินพอดีพอดี มันจะช้าตรงหนีบนี่แหละ เพราะเราต้องเน้น มาลง น้ำยานะเราจะเลือกของลอรีออนะ ถ้าเวลามันตรงมันก็เยอะเนาะ เวลานั้นก็รีบเกิน วรวงศ์ชอบมั่วเกิน โอ้ยแม่ไปใช้นั่นหมด แล้วก็ใส่ ที่ตรงที่เราฟอกไว้เราก็ ใส่ตัวกันช็อตไปแล้วนะ พอไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่นะใส่ตัวนี้เลย เราก็ค่อยๆหวีนะ แล้วก็ลูดหวี3รอบแล้วก็ลูดนะ ดีที่ปลายยังไม่เป็นอะไรเนี่ย
อยู่กับเขาก็เรียบ
อันนี้ผมอยากโศกนะเดี๋ยวเราจะมาซอยฟาร่าสั้น
อยู่กับเขาก็เรียบเรียบอยู่กับเราก็ยุ่ยยี่นะ
ใช่ อันนี้เราก็
ไอ้ปอ
อันนี้
แม่ไปซอยพ่อผอปอดิมึงมาเมื่อไหร่มาวันที่12เออ12กูไม่รอ
โอ้
<laughs> 12กูไม่รอแล้วกูซอยก่อน
แล้ว
ร้อย
อ๋อวันเป็นวันหยุดไง
วันนี้ไลฟ์สดเลยนะ
ใช่
ไลฟ์สดไปไหนเลย
แม่ไม่รอเองหรอกคน
<laughs> อยากให้เขาไลฟ์สดนั่นน่ะ
จะไปถือท่าไอ้
อันนี้เราก็จะไม่ใช่ตรงผมนี้มันไอ้นี่ไงค่อยผมอยากโศก
เออ
ฟาร่าสวย
เออสวยนะ
ผมสวย
ของผมทักสวย
เราเก็บบินบินพอเนาะเพราะมันยังไม่ยาวเลยกำลังสวย
อืม
นี่เราก็ซอยเก็บนี้นะยกมือ
เออ
ตะแคงตะแคง ผมเขาเป็นบ๊อบไง
เออ
เราก็ตัดให้มันเป็นเหมือนฟาร่าหน่อยสไลด์ปลายนิดนึงยกมือมันก็สวย ซอยให้ได้ ให้พ่อให้แม่ไม่ยาก ข้างล่างเราก็ยกมือนี่เลย เราไม่ต้องเปิดจนเกินไง โอ้วันหยุดเขาทีเขาจะมาสิ
อืม
อันนี้เราก็ตัดงี้นะ มันก็สวยรอนมันจะ
เออ
นั่นกันเพราะว่าผมอยากโศกอ่ะ
เขา มันร้อนดีนะ
ผมเขาอยากโศกสวยแล้วป่ะเนี่ย
เออ
เหมือนดัดเลยดัดยังสู้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปทำบุญแต่ว่าอีแจ๊บไปตัดผมที่ไหนมาสวยจังหวะ
ขึ้น สั้นมันก็บานไปแหละ
สั้นมันก็บานเราต้องเก็บไง
เออ
เราต้องเก็บแบบว่าให้มันเหมือนฟาร่าสั้นอ่ะ
เออ
เออ
ถ้าเราไปตัดบ๊อบก็ยิ่งบานเนี่ยรอนไม่รับกันไง
ใช่ใช่ปลายก็บาน
มันจะบานไปเลยอ่ะ
บานเลยแหละ
เออ
อืม
ตัด
แล้วถึงได้มานี่ไงมั้ง รู้ใจไง เพราะเราต้องเก็บเหลี่ยมข้างไง
เออ
เก็บ เนี่ยสวยมันก็กอดกัน
เก็บเก็บเก็บเรียบมาที่บานบานออก
เพราะว่าผมอยากโศกก็ซอยยากอยู่เหมือนกันถ้าไม่เข้าใจ คนนี้จะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับใคร
เออ
สาวเรียบๆเป็นคนแบบนี้ดีแล้ว ไม่อันตรายไม่ยุ่งกับใคร
เดี๋ยวพูดมากเองนะ
อันนี้ก็ ใช่อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะไม่น่ารัก ข้างหน้านั่นนี่
ไอ้ลูก ว่าแค่ไอ้ปอบอกว่าจะนะ แม่แหละแค่แรกมันยายนึกก็ว่าแค่แรกเป็นแม่ก็บอกว่าชอบเที่ยงก็บอกว่า
เดี๋ยวนึก ชอบเถียงกัน
อ้าว
มันก็เถียงในเรื่องถูกนี่
เออ
ผิดกูจะเถียงทำไมอ่ะ
เที่ยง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 ที่เรื่องถูก
โหเนี่ยสวยพอดีเลยไหม
เออ
มันจะกอดกันเป็นหลอนนะ
อืม
ไหนก้มนิดนึง โอเคเนี่ยเวลานั้นหลอนมันรับมันสวยอ่ะเราดัดเรายังไม่ได้ขนาดนี้เลยอันนี้มันเป็น ลอนใหญ่ไง เวลาเราหวีเราก็ต้องหวีให้ดูล็อกเพราะว่าผมก็จะตีไปตีมา นี่ก็สวยแล้วเสร็จ เห็นไหมเก็บแค่นี้
อืม
อันนั้นบีบกันเรื่องธรรมชาติของสวยๆครับ มันเป็นลอน สมัยก่อนก็ต้องเอากิ๊บติดไม่เห็นเลยให้มันเป็นขยักเป็นคลื่น
เออติดมันเป็นรอนเนี่ย
ผมก็ลอนสวย รุ่นนี้เขาไม่มาไดมาเดยหรอกซอยทิ้งซอย
เออ
ได้เออ
ทิ้ง
ไม่ต้องนะเป็น
เอาแค่ซอยพอเออแต่ไม่มาได้แล้วเออ
ไม่รู้จะสวยไปไหนเดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเลย
เดี๋ยวไปไหนแล้วยัง
ยังไม่ได้แกะผ้าใจร้อนจริงๆลูกค้าฉัน
ผ้าไว้
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ สวย
อะไรสดเลยอ่ะ
เงยหน้านิดนึงลอนสวยเพราะมันมีไอ้เป็นวอลลุ่มสวยอยู่แล้วเนี่ย แค่นี้ก็สวยแล้ว รุ่นนี้ต้องอนุรักษ์ไว้ทนุถนอม
รู้เราไว้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยนะส่งง่ายๆทรงแบบผมยักโศกอะซอยไม่ยากถ้าเราเก็บเหลี่ยมมันก็เป็นฟาร่าสั้นฟาร่ายาว
ถ้าคุณมันไม่ไกลก็ตัดไม่ได้
อันนี้ก็ ผมค่อนข้างจะอ่อนแอนะเดี๋ยวเราก็ ปักทำสปา พ่นด้วยสปานาโนหน่อย เพราะผมไม่แข็งแรงเลยผมเส้นเล็กมาก
หอยกี้อ่ะหอยกี้อ่ะ
ผมเพื่อนเกือบจะเปื่อยเหมือนวิว
นี่แม่ เกิดจะเปื่อยแล้วเหรอ
เกือบ อันนี้เราจะไปพ่นก่อน
แปลว่า แปลว่าเมื่อก่อนผมมันอันนี้มากเลย
แม่ผมอันนี้เราก็พ่นด้วยนาโนนะยืดเรียบร้อยแล้ว ผมแบบค่อนข้างอ่อนแอมากเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทั้งอบทั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยเงาแล้วตอนแรกแห้งๆเราไม่มีน้ำหนักหนักเหมือนจะช้อนจะหัก พอน้องทำสี น้องฟอกมาแล้วก็มาลง สีดำอีก แล้วเป็นผมเส้นเล็กอ่อนแอมากอันนี้เราก็ ยืด ของลอรีออแล้วเราก็มาพ่นในนาโนนะอบสปา ดีขึ้นนะคะ หอมนะ ทำเมียหอมยันผัวค่ะ ทำมัน ให้สามีหอม แล้วก็ฉีดสเปรย์หน่อยนี่แล้วเป่าแห้งนะ ย้ำปลายนิดนึง ฉีดสเปรย์ เปิดเก็บผมกันความร้อนหอมไหมแค่นี้ก็หอมกลับบ้านไม่ถูก เอาปลายนิดนึง เก็บปลายนิด ปลายเนี่ยที่โดนที่หนักมากเลย เพราะว่ามันที่เราทำไว้มันอยู่ตรงปลายหมดเลยใช่ไหมล่ะ นี่ก็โอเคแล้ว ถ้าเป่าแห้งอย่างเดียวอ่ะเวลาสระเสร็จก็เป่าบนพัดลมก็ตรงสวยแล้ว บำรุงไปก่อนสัก 2-3 เดือน แต่นิ่มมากเลยจับที่นิ่มไหมตกใจ นะ นิ่ม ดีนะเราใช้ยาสระผมเปิดเกล็ดก่อนไม่งั้นนะ จะหนักกว่านี้หน่อย นี่เราก็ใส่ กันความร้อนตรงปลาย วันนั่นแหละวันจันทร์ ค่อยสระตอนเย็น สระเสร็จแล้วก็เป่าใส่ทรีทเมนต์ไปเลยเยอะๆหมักเข้าไป คืนสภาพไว โอเคข้างบนก็ได้ไม่ต้องนั่นมาก นิ่มดีนะ ไหนตรงเนี้ย มันน่าจะฟอกมาหลายรอบเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ดูก่อนเวลานั้นก็ได้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวดูกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถูกใจไหมผมสวยแล้วน้ำมาน้อยๆโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย ดูด้านหลังหน่อย นี่จากผมแห้งๆเสียๆนะเส้นเล็กมากเนี่ยสวยแล้วค่ะเห็นไหมสปริงตัวหน่อย เราทั้งยืดทั้งอบ ทั้งหมักหลายขั้นตอน แล้วก็ใส่ กันความร้อนตรงปลายผมก่อนที่ทำนะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ